หากคุณสงสัยว่าอะไรคือสิ่งที่ขับเคลื่อนอารยธรรมของมนุษย์ ศาสนา วิทยาศาสตร์ หรือความคิดของปัจเจกชนที่กล้าท้าทายความเชื่อดั้งเดิม สุริยปราชญ์ทฤษฎีสีเลือด เป็นอนิเมะที่ตั้งคำถามกับประเด็นเหล่านี้ ผ่านเรื่องราวของผู้ที่แสวงหาความจริง แม้ว่าการเดินบนเส้นทางนี้อาจจะต้องแลกมาด้วยชีวิต สุริยปราชญ์ทฤษฎีสีเลือด เป็นอนิเมะที่ผลิตโดยสตูดิโอ Madhouse สตูดิโอเดียวกันกับที่สร้างฟรีเรน เอลน้อยอายุไม่น้อย แม้ว่าภาพและการเคลื่อนไหวจะไม่ได้สวยงามเท่าฟรีเรน แต่ก็อยู่ในระดับที่สามารถเพลิดเพลินได้ไม่ขัดตา เนื่องจากเนื้อเรื่องเน้นการพูดคุย การถกเถียงเชิงปรัชญาเป็นหลัก แต่ก็สามารถนำเสนอให้น่าติดตามได้ แม้คุณไม่ได้ชอบเรื่องแนวนั้น อนิเมะเรื่องนี้มีทั้งหมด ยี่สิบห้า ตอน คาดว่าจะจบเรื่องภายในซีซั่นเดียว โดยต้นฉบับมังงะมีทั้งหมด แปด เล่มจบ สุริยปราชญ์ทฤษฎีสีเลือด เป็นอนิเมะที่เล่าถึงโลกที่ขับเคลื่อนด้วยแนวคิด ปรัชญา และวิทยาศาสตร์ ที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น คล้ายกับโจโจ้ ล่าข้ามศตวรรษ แต่แทนที่จะเป็นการสืบทอดโดยสายเลือด ความรู้และอุดมการณ์ กลับถูกขับเคลื่อนโดยบุคคล และเหตุการณ์ที่พลิกผันในแต่ละช่วงเวลา อนิเมะเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของการตามล่าความจริง เกี่ยวกับจักรวาลและธรรมชาติของโลก แม้ว่าการค้นคว้าดังกล่าว อาจจะต้องแลกมาด้วยชีวิตของนักวิจัย และนักคิดผู้กล้าหาญ พวกเขาต้องเผชิญกับการต่อต้านจากศาสนาและอำนาจรัฐ พร้อมกับท้าทายขีดจำกัดของความเข้าใจที่มีอยู่ในขณะนั้น การต่อสู้ของตัวละคร อาจจะไม่ได้เน้นไปที่การต่อสู้ทางกายภาพ แต่เป็นสงครามแห่งปัญญาและความเชื่อมั่นที่อาจเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของมนุษย์ไปตลอดกาล ในยุคที่สุริยปราชญ์ทฤษฎีสีเลือดออกมานำเสนอ ศาสนาเป็นอำนาจสูงสุดที่ควบคุมแนวคิดและความรู้ทุกแขนง โดยเฉพาะในยุโรปยุคกลาง แนวคิดทางวิทยาศาสตร์ถูกมองว่าเป็นภัยคุกคาม ความรู้ด้านดาราศาสตร์ยังคงถูกครอบงำโดยศาสนจักร ซึ่งสนับสนุนแนวคิดที่เชื่อว่าโลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาล นักคิดและนักวิจัยที่พยายามแสวงหาความจริงเกี่ยวกับโครงสร้างของจักรวาล ต้องเผชิญกับอันตรายร้ายแรง ไม่เพียงแต่ถูกตราหน้าว่าเป็นคนนอกรีต แต่อาจจะยังถูกส่งไปเกิดใหม่เลยก็ได้ งานวิจัยและการทดลองต้องทำอย่างลับๆล่อๆ ท่ามกลางแรงกดดันจากอำนาจที่แทรกซึมอยู่ทุกมุมของสังคม แม้ความรู้ด้านดาราศาสตร์จะถูกจำกัดโดยความเชื่อทางศาสนา แต่ก็มีผู้กล้าหาญที่เริ่มตั้งคำถาม และทดลองเพื่อพิสูจน์ความจริง พวกเขาค่อยๆปูทางให้กับแนวคิดใหม่ เช่น ทฤษฎีที่เชื่อว่าดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง แม้ว่าถูกต่อต้านอย่างหนัก แต่ก็ยังมีผู้กล้าที่ส่งต่อความรู้ เพื่อท้าทายอำนาจที่ครอบงำโลก การศึกษาทางดาราศาสตร์ในช่วงเวลานั้นเต็มไปด้วยอุปสรรค นักวิจัยต้องทำงานภายใต้การควบคุมของศาสนจักร ซึ่งคอยตรวจสอบและจำกัดขอบเขตการค้นคว้า หากการศึกษาของพวกเขาเบี่ยงเบนไปจากคำสอนทางศาสนา อาจนำไปสู่ข้อกล่าวหาว่าพวกเขาเป็นคนนอกรีตได้ ตามมาด้วยการทรมานที่เลวร้ายต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็นเล็บ นิ้ว ปาก เผา แขวน ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของผู้ไต่สวน นอกจากนี้ในด้านอุปกรณ์สำหรับการสังเกตการท้องฟ้ายังมีข้อจำกัด เหล่าผู้ค้นคว้าต้องพึ่งพาการคำนวณที่ซับซ้อน โดยไม่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยอย่างกล้องโทรทัศน์ที่พัฒนาเต็มที่ เช่นในยุคปัจจุบัน การบันทึกข้อมูลและการถ่ายทอดความรู้ยังเป็นเรื่องยาก เพราะหนังสือและเอกสารจำนวนมาก อยู่ภายใต้การควบคุมของศาสนา และมีโอกาสถูกทำลาย หากเนื้อหาไม่เป็นตามหลักความเชื่อของยุคนั้น ในช่วงเวลาเดียวกันกับที่ยุโรปกำลังต่อสู้กับแนวคิดที่ว่าดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง การศึกษาดาราศาสตร์ของประเทศไทยในยุคนั้น มีระบบความเชื่อเกี่ยวกับดาราศาสตร์ที่ผสมผสานกับโหราศาสตร์ ดาราศาสตร์ไทยได้รับอิทธิพลจากโหราศาสตร์อินเดียและจีน ซึ่งมุ่งเน้นไปที่การพยากรณ์และการกำหนดฤกษ์ยามมากกว่าการศึกษาเชิงวิทยาศาสตร์ การคำนวณตำแหน่งของดวงดาวในสมัยนั้นถูกใช้เพื่อกำหนดวันสำคัญ เช่น วันขึ้นครองราชย์ของกษัตริย์ หรือวันทำพิธีสำคัญของบ้านเมือง วิทยาการด้านดาราศาสตร์เชิงวิทยาศาสตร์ยังไม่มีการพัฒนาในระดับเดียวกันกับยุโรป เนื่องจากแนวคิดส่วนใหญ่ยังคงผูกติดกับศาสนาและความเชื่อโบราณ การค้นหาความจริงเกี่ยวกับจักรวาลในเรื่องนี้เป็นการต่อสู้ที่ไม่เพียงแค่เกิดขึ้นในห้องวิจัยหรือการมองดวงดาว แต่เป็นสงครามแห่งอุดมการณ์ที่บุคคลผู้แสวงหาความรู้ต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อเผยแพร่ความเข้าใจใหม่ๆ ซึ่งอาจจะถูกมองว่าเป็นภัยต่อระเบียบสังคม ในแต่ละยุคสมัยมีบุคคลที่ทำหน้าที่ส่งต่อความรู้ด้านดาราศาสตร์ ไม่ใช่เพียงเพราะตั้งใจ แต่ยังเกิดจากเหตุการณ์ที่บีบบังคับ หรือการค้นพบโดยบังเอิญ แนวคิดเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงวิวัฒนาการของวิทยาศาสตร์ ที่ต้องต่อสู้กับพัฒนาการแห่งศาสนาและสังคม ตัวละครแต่ละคนมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาและถ่ายทอดองค์ความรู้ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาตำรานอกรีตที่ถูกซ่อนเร้น การลักลอบเผยแพร่แนวคิดทางวิทยาศาสตร์ หรือแม้แต่การทดลองที่อาจจะทำให้พวกเขาต้องถูกส่งไปเกิดใหม่ ทั้งหมดนี้เป็นตัวแทนของการแสวงหาความจริงที่ไม่เคยหยุดนิ่ง พวกเขาเลือกหรือบางครั้งถูกโชคชะตาผลักให้ก้าวเข้าสู่เส้นทางอันตราย เพื่อท้าทายกฎเกณฑ์เดิมของโลก ข้อมูลตัวละครเอกคร่าวๆ ราฟาน เด็กหนุ่มอัจฉริยะที่ตั้งใจว่าจะใช้ชีวิตแบบปั้นหน้าต่อไป เพื่อให้มีชีวิตอย่างสงบสุข จนเขามาพบกับชายที่ทำให้เขาหลงไหลในดาราศาสตร์มากขึ้น และเชื่อมั่นในทฤษฎีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง ทำให้เขามุ่งมั่นที่จะพิสูจน์และค้นคว้าวิจัย บาเดนิ นักบวชผู้แสวงหาความรู้และต้องการสัมผัสช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิต เขาไม่ยึดติดกับกฎเกณฑ์ใดๆ และเชื่อว่าความรู้คือเสรีภาพ แม้ต้องเผชิญกับอันตราย เขายังคงค้นคว้าเกี่ยวกับดาราศาสตร์ และแนวคิดที่ขัดแย้งกับศาสนา โดยไม่เกรงกลัวผลลัพธ์ที่ตามมา ความกล้าหาญของเขานำมาซึ่งโทษทัณฑ์อันโหดร้าย และถูกเนรเทศไปยังหมู่บ้านอันห่างไกล ทว่าแม้ร่างกายจะถูกทำร้าย แต่จิตวิญญาณของเขายังคงลุกโชน ด้วยแรงปรารถนาในการเปิดโปงความจริง ออกซี่ นักสู้รับจ้างผู้มีสายตาคมกริบดังเหยี่ยว และมีฝีมือการต่อสู้เป็นเลิศ แต่กลับหวาดกลัวที่จะเผชิญหน้ากับท้องฟ้า ด้วยอดีตที่เลวร้ายทำให้เขาสูญเสียความหวังในการมีชีวิต เขามองโลกด้วยความสิ้นหวัง และเชื่อว่าไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของเขาได้ เป้าหมายเดียวของเขาคือการรอคอยวันที่เขาจะได้ไปสู่สวงสวรรค์ แต่ชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไป เมื่อได้เข้ามาพัวพันกับทฤษฎีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง เรื่องนี้มีตัวเอกอยู่หลายคน ตัวละครนี้เป็นตัวเอกที่ผมชอบมากที่สุด ด้วยพัฒนาการของตัวละคร ความกล้าหาญ และความอ่อนโยนที่เขาแสดงออกมา และคนสุดท้ายที่ผมจะยกมาเล่า โนวัก นักไต่สวนแห่งศาสนา ผู้เปรียบเสมือนเงาที่คอยเฝ้ามอง และกำจัดทุกสิ่งที่อาจจะทำให้ระเบียบของโลกสั่นคลอน เขาไม่ได้เพียงบังคับใช้กฎหมายของศาสนา แต่เป็นผู้ลงทัณฑ์ด้วยน้ำมือของตัวเอง แม้เขาจะไม่มีอุดมการณ์ที่แน่ชัด แต่สิ่งเดียวที่เขาเชื่อมั่น คือสมดุลต้องถูกคงไว้ และเขายินดีใช้ทุกวิธีการ ไม่ว่าจะเป็นการข่มขู่ การทรมาน หรือแม้แต่การส่งไปเกิดใหม่ เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีใครท้าทายโครงสร้างที่ศาสนาจักรกำหนดขึ้นมา ทุกครั้งที่โนวักปรากฏตัว ด้วยความที่เขามีสติปัญญาเฉียบแหลม และมีทักษะการต่อสู้สูงมาก เขานำมาซึ่งความหวาดกลัว แม้แต่ผู้ที่ยืนหยัดเพื่อความจริง ก็ยังต้องสั่นสะท้าน เมื่อเผชิญหน้ากับดวงตาที่ไร้ความปราณี เพลงเปิดของสุริยปราชญ์ทฤษฎีสีเลือด เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าจดจำ ด้วยทำนองที่เพราะและเข้ากับบรรยากาศของเรื่องได้ดีมาก ไม่ใช่แค่อนิเมะที่พูดถึงอดีต แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในโลกปัจจุบัน ความขัดแย้งระหว่างวิทยาศาสตร์และศาสนายังคงมีให้เห็นในยุคนี้ ไม่ว่าจะเป็นข้อถกเถียงเรื่องวิวัฒนาการ การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ หรือเทคโนโลยี เอ ไอ ที่เริ่มเข้ามามีบทบาทในการกำหนดทิศทางของมนุษยชาติ อนิเมะเรื่องนี้นำเสนอคำถามสำคัญที่ยังคงเกี่ยวข้องกับโลกปัจจุบัน เราควรยึดติดกับความเชื่อแบบเดิม หรือเปิดใจรับแนวคิดใหม่ที่อาจเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งที่เราเคยเข้าใจ มันสะท้อนถึงความกล้าหาญของผู้ที่พยายามแสวงหาความจริง แม้ว่าจะถูกต่อต้านและกดขี่ก็ตาม สุริยปราชญ์ทฤษฎีสีเลือด เป็นอนิเมะที่นำเสนอการเปลี่ยนแปลงของความเชื่อและแนวคิดทางสังคม ผ่านการสืบทอดความรู้ของผู้คน อนิเมะเรื่องนี้ไม่เพียงแต่นำเสนอฉากที่ลุ้นระทึก แต่ยังเป็นการตั้งคำถามเกี่ยวกับอิทธิพลของวิทยาศาสตร์ ศาสนา และอำนาจที่กดขี่ความรู้ แม้ว่าอนิเมะจะมีจังหวะเรื่องที่เน้นการสนทนาและปรัชญา แต่ก็สามารถตรึงผู้ชมด้วยบรรยากาศที่หนักแน่น และการนำเสนอความขัดแย้งระหว่างวิทยาศาสตร์กับศาสนาได้อย่างดี ฉากท้องฟ้าและดวงดาวที่ถ่ายทอดออกมาอย่างสวยงาม ช่วยเพิ่มอารมณ์ให้กับเรื่องได้มากขึ้น แม้ว่าคุณจะไม่ใช่คนที่สนใจเรื่องปรัชญาหรือวิทยาศาสตร์ ก็สามารถสนุกไปกับเรื่องราวและตัวละครที่เข้มข้นได้ อนิเมะเรื่องนี้สามารถดึงดูดใจทั้งคนที่ชอบตั้งคำถามต่อความเชื่อ และคนที่แค่อยากดูเรื่องราวเข้มข้นที่ลุ้นและน่าติดตาม ตัวผมเองก็เคยมองข้ามอนิเมะและมังงะเรื่องนี้เหมือนกัน แต่พอได้ดูมันสนุกกว่าที่คิด ยิ่งพอเห็นฉาก dark ๆยิ่งกระตุ้นให้อยากดูต่อ เพราะมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของความรู้ แต่เป็นเรื่องของแนวคิดที่หล่อหลอมโลกทั้งใบ และบางทีมันอาจทำให้คุณตั้งคำถามกับความเชื่อของตัวเองด้วยเช่นกัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ